คุณผู้ฟังคือคนหนึ่งที่ชอบพูดว่าไม่มีเวลา หรือว่าเวลาที่มีใครถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอันนี้ หรือว่าอยากจะริเริ่มพัฒนาตัวเอง ริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆ คิดว่าอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่คำตอบก็คือเออไม่มีเวลา คุณผู้ฟังเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าคะ ถ้าเป็นแบบนั้น อี พี นี้เหมาะกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ใน อี พี นี้จะมาแนะนำหนังสือที่เป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจให้เอมอย่างมากเลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เป็นเล่มที่สองที่อ่านจบในปีนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากที่อยากจะมาเล่า หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเมื่อฉันลองตื่นก่อนโลกนะคะ ซึ่งเขียนโดยคุณคิมยูจิน ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็เป็นทนายความชาวเกาหลีนะคะ หนังสือก็ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์นั่นเองนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะเปิดโลกเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่ชอบมีข้ออ้างว่าไม่มีเวลา อยากจะทำอันโน้นอันนี้ก็ไม่มีเวลาจะทำนะคะ เราอาจจะไม่มีเวลาจริงๆ หรือว่าจริงๆแล้วเราสามารถที่จะจัดการเวลาของเราได้นะคะ แต่หลายคนอาจจะเป็นคล้ายๆกับเอมก็คือว่าเวลาที่เราอยากจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยด้วยความที่เราทำงานประจำ เพราะฉะนั้น แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นหรือ หกโมงเย็นเป็นช่วงเวลาของการที่เราจะต้องทำงานประจำอย่างเต็มที่พอหลังจากเลิกงานแล้วก็จะทานข้าวอาบน้ำอะไรเสร็จ เราก็เหนื่อยอ่อนเกินไปเกินกว่าที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ เหมือนพลังงานทั้งหมดมันถูกใช้ไปกับการทำงานประจำแล้วนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยได้เปลี่ยนความคิดหนึ่งก็คือว่าแล้วทำไมเราถึงไม่เริ่มก่อนที่คนอื่นเขาจะเริ่มล่ะ หรือทำไมเราไม่เริ่มในตอนเช้าล่ะ เพราะว่าตอนเช้าเรายังมีแรงเรามีพลังอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคที่รู้สึกโดนใจมากๆเลยในหนังสือเล่มนี้นะคะ เขาบอกว่าเช้ามืดเนี่ยเป็นเวลาที่ฉันเป็นผู้นำ ส่วนนอกนั้นน่ะคือเวลาที่ปล่อยไปตามโชคชะตา ถ้าเรามาลองคิดดีๆ แล้วก็ตีความหมายจากประโยคนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเออจริง ช่วงเช้ามืดเนี่ยจะยังไม่มีใครมาวุ่นวายอะไรกับเรา น้องในทีมยังไม่โทรหา ลูกค้ายังไม่โทรมา เพื่อนร่วมงานยังไม่ชวนคุย เรามีช่วงเวลาอันเงียบสงบ แล้วก็เป็นเวลาที่เราสามารถที่จะมีได้ แต่ปัจจุบันเราเอาเวลาอันมีค่าเหล่านั้นนะคะ นอน เพราะว่ากว่าเราจะนอนก็ตีหนึ่งตีสองหรือหลังเที่ยงคืนไปแล้วนะคะ ไอ้ครั้นจะตื่นเช้าตรู่มาเนี่ยร่างกายมันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกเล่าเรื่องราวของการปรับตัวเองให้ตื่นเช้าหรือว่าตื่นก่อนโลกนะคะ โดยที่คุณคิมยูจินเนี่ยนะคะ เขาตื่นตีสี่ครึ่งมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่เขาทำได้ ต้องบอกว่าไม่ใช่อยู่ดีๆเขาทำแล้วแบบมันเปลี่ยนได้ในทันทีนะคะ เขาก็ผ่านความยากลำบากในการทั้งเรียนหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วย หรือว่ามีภาวะเบิร์นเอาท์หลังจากที่สามารถสอบทนายได้แล้วได้อย่างที่หวังแล้วก็กลับมาเป็นทนายที่เกาหลีได้แล้วเนี่ยแต่อยู่ดีๆนะคะเขาก็แบบนั่งมองจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ร้องไห้ออกมาเพราะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันไม่มีความสุขเลยเขาเจอกับภาวะเบิร์นเอาท์จากการทำงานหนักเหมือนเหมือนกับเราหลายๆคนที่ทำงานประจำเหมือนกันนะคะแต่การที่เขาตื่นเช้าตรู่เนี่ยตีสี่ครึ่งเขาสามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้นั่นก็คือการสอบทนายทั้งสองรัฐในอเมริกาได้นั่นก็คือจอร์เจียแล้วก็นิวยอร์กนะคะถามว่าเขาทำได้สำเร็จในคราวแรกเลยไหมไม่แต่เมื่อพบกับความผิดหวังเขาก็ได้ปรับเปลี่ยนชีวิตและในที่สุดเขาก็เริ่มเห็นว่าเฮ้ยการทำแบบนี้มันประสบความสำเร็จเขาก็เลยมาบอกเล่าผ่านหนังสือเล่มนี้นะคะรวมถึงช่วงเช้านอกจากจะทำตามเป้าหมายที่เขาอยากจะได้แล้วฉันรู้แล้วว่าช่วงนี้ฉันต้องตื่นเช้ามาเพื่ออ่านหนังสือสอบทนายแล้วหลังจากนั้นไปทำงานแล้วก็กลับมาหนังสืออีกรอบหนึ่งแบบนี้นะคะทีนี้พอเรียนจบแล้วเขาก็เริ่มอยากที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นการตัดต่อ YouTube หรืออะไรต่างๆพอเราคิดมาย้อนในแบบตัวเราถ้าคิดว่าเออเนี่ยหลังเลิกงานแล้วอ่ะจะไปเรียนตัดต่อ YouTube เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยแรงพลังมันหมดแล้วฉันใช้มันไปหมดแล้วกับการทำงานประจำหรือว่างานหลักของฉันนะคะมันก็ไม่แปลกถ้าเราจะบอกว่าฉันไม่มีเวลาเลยแล้วก็ถ้าทำอีกอ่ะมันรู้สึกว่าเหมือนตัวเองไม่ได้พักผ่อนนะคะอันนี้ก็เข้าใจได้แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเอาชนะภาวะเบิร์นเอาท์จากการทำงานหนักได้ด้วยการตื่นเช้าแล้วก็ให้เวลาในการแบบดูแลจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองในช่วงเช้ามืดได้ทบทวนความรู้สึกหรือว่าทำ daily journaling นะคะเขียนความรู้สึกในแต่ละวันไปหรือว่าที่ผ่านมาในวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็เปลี่ยนเวลาพักของตัวเองจากช่วงเย็นมาเป็นช่วงเช้าตรู่แทนบางทีในการตื่นเช้าเนี่ยบางทีก็แบบมันไม่จำเป็นจะต้องแบบมุ่งแต่ทำตามเป้าหมายก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่แบบให้เวลาเป็น me time ของเราในการที่เฮ้ยจะไปทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆในช่วงที่ไม่มีใครรบกวนหรือว่าไม่มีตารางอื่นๆเข้ามาแทรกแซงได้นะคะซึ่งแน่นอนข้อดีของช่วงเช้านะคะข้อดีหลักๆเลยคือมันเป็นเวลาของเราจริงๆอย่างที่บอกไม่มีอะไรมารบกวนไม่มีตารางงานอื่นๆมาแทรกหรือไม่มีงานด่วนอะไรที่เข้ามามันเป็นเวลาของเราเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เราสามารถที่จะโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการจริงๆได้เหมาะที่จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราอยากจะทำมันอาจจะไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แต่ว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองวันละนิดวันละนิดและเราอาจจะเห็นผลที่มันเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากก็ได้จากการที่เราทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันเรื่อยๆทุกๆวันวันละทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมาะมากสำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาอยากจะ ออกกำลังกายอยากจะลดน้ำหนัก แต่ออกตอนไหนล่ะ ตอนเย็นก็เหนื่อยเกินไปนะคะ ปรับมาตื่นเช้าขึ้นสักหน่อย อาจจะไม่ต้องถึงขั้นตีสี่ครึ่งนะคะ แบบคุณคิมยูจินก็ได้ แต่ว่าจากที่เคยตื่นเจ็ดโมง ลองตื่นมาสักหกโมงไหม แล้วก็ออกกำลังกายสัก สี่สิบห้า นาที พักสัก สิบห้า นาที แล้วก็ไปอาบน้ำ แล้วก็พร้อมจะทำงาน หรือว่าใครที่กำลังจะแบบ เฮ้ย ฉันอยากจะทดลองเส้นทางใหม่ๆในชีวิต ฉันอยากจะลาออกจากงาน แล้วก็เตรียมตัวสมัครงาน แต่โห ถ้าทำหลังเลิกงานมันไม่ไหวจริงๆ ลองปรับมาตื่นเช้าขึ้น แล้วมาเตรียมตัวสมัครงาน อัปเดต ซี วี ของคุณ อัปเดต เรซูเม่ หาบริษัทที่คุณกำลังอยากจะทำ หรือว่าหา connection ในช่วงเช้า หรือว่าถ้าคุณอยากจะพัฒนาทักษะอะไรต่างๆ คุณสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ได้ที่อยากเรียนจากที่บ้านในช่วงเช้าตรู่ ถ้าหากคำตอบของคุณคือการที่แบบจะทำอะไรในช่วงเย็นแล้วมันเหนื่อยล้าเกินกว่าจะทำอะไร บางทีช่วงเช้าอาจจะคือคำตอบของพวกเราเหล่านกฮูกทั้งหลายก็ได้นะคะ หรือใครที่เป็นนกที่ตื่นเช้าอยู่แล้วนะคะ อาจจะตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิด แล้วคุณอาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยรู้ก็ได้นะคะ และระหว่างนี้ค่ะเราไม่ต้องตึงเครียดมากด้วยความที่มันเป็นช่วงเช้าเราควรจะตื่นมาอย่างสบายๆ สร้างบรรยากาศให้มันรู้สึกมีความสุขนะคะ คุณอาจจะสร้างบรรยากาศเช่นเปิดเพลงเบาๆ คลอจิบชาอุ่นๆนะคะ เพื่อวอร์มร่างกายให้รู้สึกตื่นขึ้นมา แล้วก็อาจจะจุดเทียนหอม หรือว่ามีอะไรที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วคุณรู้สึกผ่อนคลายสบายๆ อาจจะคุณตื่นเช้าตรู่มาเพื่อมาร์กหน้าก็ได้ แล้วก็เรียนออนไลน์ไปด้วย อันนี้มันแล้วแต่เรานะคะ มันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนว่าคุณรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึก relax ด้วยกิจกรรมอะไร หรือว่าด้วย element อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข คือแค่อ่านในหนังสือเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขไปแล้วด้วย คือไม่รู้เป็นยังไง พอเรารู้สึกว่าอ่านแล้วเราอิน แล้วรู้สึกเฮ้ยอ่านแล้วชีวิตเรามีความหวัง ใช่ ถ้าฉันอยากทำแบบนี้ ฉันแค่ต้องตื่นเช้าขึ้นเท่านั้นเอง แล้วฉันก็จะมีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งเหล่านี้ รู้สึกว่ามีแรงที่อยากจะแบบเริ่มต้นตื่นให้เร็วขึ้น อันนี้ลองดูนะคะ อาจจะ work ก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีของการตื่นเช้า คนที่ตื่นเช้าโดยประจำก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมาก นั่นก็คือว่าการที่ตื่นเช้าอะเหมือนเรากำลังได้ก้าวนำคนอื่นไปอีกหนึ่งก้าว เหมือนฉันตื่นก่อนเธอ ฉันเริ่มก่อนเธอ ฉันเริ่มก่อนโลกที่กำลังจะเริ่ม เราเหมือนความรู้สึกคือ เฮ้ย ฉันได้เริ่มแล้ว บางทีงานบางอย่างเนี่ยมันถูกทำให้เสร็จสิ้นแล้วจากการจัดการงานค้างๆตั้งแต่เช้าตรู่ของฉัน เพราะฉะนั้นวันทั้งวันในการทำงานเราจะอาจจะรู้สึกทำงานอย่างหมดกังวล เพราะว่างานยากๆได้ถูกทำไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้คำถามนะคะที่ระหว่างทางในการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหตื่นตีสี่ครึ่งจะไปทำยังไงได้ มันต้องรู้สึกสโลสเลมันต้องง่วงงุนไปทั้งวันแน่นอนนะคะ ซึ่งเขาก็แชร์วิธีการตื่นตีสี่ครึ่ง นั่นก็คือว่าการที่เราจะตื่นเช้าตรู่ได้เนี่ย มันหมายถึงว่าเราจะต้องเตรียมตัวตั้งแต่คืนก่อนหน้าจ้ะ ไม่งั้นเราจะรู้สึกเพลีย ที่เรารู้สึกเพลีย รู้สึกแบบเหนื่อยจากการตื่นเช้า เกิดขึ้นจากการที่คืนก่อนหน้าเรานอนดึกเกินไป เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตื่นเช้าขึ้น เราอาจจะต้องถามว่านอนกี่ชั่วโมงถึงจะเพียงพอสำหรับเรานะคะ แล้วเวลาไหน คือเวลาที่เราควรจะเข้านอน สมมุติว่าคุณคิมยูจินเนี่ยนะคะจะต้องตื่นตีสี่ครึ่งเขาก็บอกว่าบางทีเนี่ยเขาก็เตรียมตัวนอนตั้งแต่สามทุ่มครึ่งนอนหลับจริงๆก็คือสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นตีสี่ครึ่งเขาต้องทำแบบนี้เขาถึงจะรู้สึกว่า fresh ตอนที่ตื่นแต่เช้านะคะมันไม่ได้หมายถึงว่าการที่เราตื่นเช้าตรู่คือการลดเวลานอนของเราแต่มันหมายถึงว่าเราจะต้องวางแผนชีวิตแล้วก็ควบคุมตัวเองให้เข้านอนตามเวลาที่มันควรจะเป็นเพื่อที่ตื่นมามันจะไม่เพลียไม่เหนื่อยแล้วบางทีเราอาจจะต้องสำรวจโดยรอบว่าเออถ้าไม่อยากเหนื่อยที่เราต้องนอนกี่ชั่วโมงคืนนี้ต้องทำอะไรบ้างมีอะไรที่มันค้างค้างหรือเปล่าหรือว่าวันถัดไปต้องทำอะไรนะคะให้พิจารณาพวกกิจกรรมต่างๆที่เราจะต้องทำทีนี้เนี่ยอย่าเครียดจนเกินไปเวลาตื่นเนี่ยมันอาจจะยืดหยุ่นได้ตามเวลาเข้านอนคือแน่นอนแหละคนเรามันต้องมีสังคมมันต้องมีกิจกรรมที่อาจจะทำให้เวลานอนของเรามันเคลื่อนไปเคลื่อนมานะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องยืดหยุ่นเวลาเข้านอนแล้วก็เวลาตื่นของเราให้มันเหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าคุณจะเริ่มแล้วก็อยากจะเริ่มจะตื่นเช้าตรู่เนี่ยสิ่งที่หนังสือเขาเน้นย้ำเลยก็คือว่าอย่ารู้สึกว่าล้มเหลวถ้าตื่นสายคือเวลาบางทีเราตั้งใจทำอะไรมากๆแล้วมันไม่ได้เราจะรู้เฮ้ยทำไมเราทำไม่ได้ทำไมมันถึงล้มเหลวทำไมมันถึงไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้อย่าคิดแบบนั้นให้คิดในเชิงบวกว่าเออมันเป็นวันที่เราได้พักเต็มที่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เริ่มใหม่ให้กำลังใจตัวเองนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กำลังแข่งกับใครเรากำลังแค่ควบคุมตัวเองนะคะอันนี้คือข้อสำคัญทีนี้คำถามต่อมานะคะที่เอ็มก็ถามตัวเองเหมือนกันแล้วก็หนังสือก็คงจะเหมือนจะรู้ใจคำถามของเราเขาก็เลยมีคำตอบมาให้ว่าฉันไม่เคยตื่นเช้าเลยฉันไม่รู้หรอกว่าไอเดียในการตื่นเช้าตื่นมาทำอะไรดีนะคะไม่รู้ว่าถ้าคุณผู้ฟังอ่านแล้วจะมีคำถามคล้ายๆกันหรือเปล่านะคะสำหรับเอ็มอะเอ็มมีคำถามเหมือนกันนะว่าเออตื่นเช้าจะทำอะไรออกกำลังกายเหรอเออเราก็ออกกำลังกายตอนเย็นไปแล้วนี่นะเขาก็มีการ guideline นะคะว่าเฮ้ยกิจกรรมที่ตื่นมาแล้วทำอะไรดีหนึ่งจัดการงานที่ค้างค้างงานที่ยากที่สุดของวันนั้นเอามาทำหรือว่างานที่แบบมันจะต้องส่งตามกำหนดแล้วเนี่ยก็เอาขึ้นมาทำก่อนเราจะรู้สึกสบายใจแล้วก็ลดความเครียดในวันนั้นลงได้เยอะเลยนะคะหรือว่าใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณอาจจะเลือกออกกำลังกายที่อยากออกในช่วงเช้าก็ได้นะคะหลายคนอาจจะบอกว่ามีลูกไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยอันนี้เถียงนะคะเพราะว่าน้องที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเอ็มที่ออฟฟิศเนี่ยนะคะเขาวิ่งทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ถามว่าไปวิ่งตอนไหนเอาเวลาไหนไปวิ่งนะคะเขาก็บอกว่าเขาตื่นตีห้ามาวิ่งหนึ่งชั่วโมงหกโมงเช้าลูกตื่นก็พร้อมจะใช้กิจกรรมแล้วก็พร้อมจะใช้เวลากับลูกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่บอกไม่มีเวลาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เราไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้มากหรือเปล่านะคะอันนี้ให้ลองคิดดูหรือว่าตื่นเช้าขึ้นมาคุณมีทักษะอะไรที่คุณอยากจะเรียนรู้ใหม่ๆคุณอยากจะเขียนโค้ดหรือเปล่าหรือว่าคุณอยากจะพัฒนาตัวเองคุณอยากจะอ่านหนังสือที่คุณสนใจหรือว่ากองดองที่คุณกองไว้และยังไม่มีเวลาได้อ่านหรือว่าคุณไม่มีเวลาแม้กระทั่งจะฟังพอดแคสต์ก็มาฟังกันช่วงเช้านี่แหละจิบชาอุ่นๆไป ดมกลิ่นหอมๆของเทียนหอม แล้วก็อากาศเย็นเอื่อยๆในช่วงเช้า มันจะดีแค่ไหนมันเหมือนให้รางวัลชีวิตก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ หรือว่าคุณเอางานอดิเรกที่คุณอยากทำมาทำในช่วงเช้าแทน คุณถัก knitting คุณถักโครเชต์หรือคุณมี activity อะไรที่คุณอยากทำแล้วก็เป็น hobby หรือวาดรูปหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะทำอะไร ก็เอางานอดิเรกเหล่านั้นน่ะมาทำในช่วงเช้าวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับงาน เช่น คุณอยากจะรู้วิธีการตัดต่อ YouTube นะคะ ตัดต่อวิดีโอ หรือว่าคุณอยากจะเรียนรู้ skill อะไรใหม่ๆ ก็ทำได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือพูดถึงในวันธรรมดานะคะ ในช่วงเช้าตรู่ของวันธรรมดา แล้ววันเสาร์อาทิตย์ล่ะนะคะ วันเสาร์คือเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆกับเวลาทองของเราเลยทีเดียว เขาก็บอกว่าวันเสาร์เช้าตรู่คือเก็บตกในสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำในช่วงของวันธรรมดาที่เราอาจจะทำไม่ได้หรือว่าเวลามันอาจจะกระชั้นชิดแล้วก็ใกล้เคียงกับเวลาทำงานไปสักหน่อยนะคะ วันเสาร์นี่ก็ว่าให้สุดเหวี่ยงกันไปเลยนะคะ เคยอยากทำอะไรก็เอาตารางมาอัดแน่นในวันเสาร์แทน ส่วนวันอาทิตย์นะคะ เมื่อเราเดินเครื่องอย่างเต็มที่แล้ววันอาทิตย์ก็ควรจะให้เวลาในการพักผ่อนเต็มที่เลย ไม่ต้องไปเร่งไปรีบ อาจจะตื่นสายขึ้นสักหน่อยสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะคะ เหมือนให้ร่างกายได้พักจะได้ refresh แล้วก็พร้อมที่จะไปทำงานในสัปดาห์ต่อไปละนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ย อันนี้ไม่ได้เล่าทุกอย่างที่มีในหนังสือนะคะ แต่ว่าคิดว่าอยากจะให้คุณผู้ฟังได้ลองไปอ่าน คือใครที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันห่อเหี่ยวเกินไป การใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ทำกิจกรรมแบบเดิมๆ มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเราขนาดนั้น แต่ถ้าเราลองตื่นเช้าขึ้นสักครึ่งชั่วโมง ค่อยๆฝึกไปหนึ่งชั่วโมงคุณอาจจะมีเวลากลับมามากขึ้น คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นจากการที่คุณได้ทำกิจกรรมที่คุณอยากจะทำตั้งแต่ในช่วงเช้า เหมือนให้รางวัลตัวเองตั้งแต่เช้าเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็พร้อมที่จะสู้กับงานที่มันหนักหนาสาหัสตลอดทั้งวันละ และเราก็พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ในตอนเย็นโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรละ เพราะว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ ข้อดีของหนังสือเล่มนี้ก็คือในท้ายเล่มนะคะ เขามีตัวอย่าง Morning Planner ให้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มนะคะซึ่งมันก็ดีมากเขาก็จะแบ่งเป็นช่วงเวลานะคะ ในแต่ละชั่วโมง แล้วก็เป้าหมายว่าวันนี้เป้าหมายแล้วก็ความตั้งใจของเราอยากจะทำอะไร เรามีช่วงเวลาว่างเวลาไหนบ้างนะคะ เราจะต้องตื่นกี่โมง นอนกี่โมงนะคะ แล้วก็พลอตเวลาเลย แล้วก็เขียนสิ่งที่เราจะทำในวันนั้นๆนะคะ ลองเขียนดูเอ็มก็คิดว่ามันก็น่าสนใจดีนะคะ เราอาจจะ เอามาลองเขียนตาม pattern ของเขาก็ได้ หรืออาจจะปรับเปลี่ยนไปตามที่เราคิดว่าเราถนัดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าในช่วงเริ่มแรกยัง no idea ว่าเฮ้ยจะเริ่มยังไง ก็เริ่มจาก morning planner ที่เขาให้มาท้ายเล่มนี่แหละ ก็เหมาะมากๆ แล้วเขาก็บอกวิธีใช้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอ๊ยเช้าตรู่ยังเช้าเกินไป ยังทำช่วงเช้าไม่ได้ ก็อาจจะลองตื่นให้มันเร็วขึ้นอีกสักนิดนะคะ อันนี้บอกตัวเองนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วในหนังสือเนี่ยคุณคิมยูจินเขาไม่ได้ utilize เวลาแค่ในช่วงเช้าของวันของเขาเท่านั้นนะคะ เขายังหาเวลาในช่วงพักกลางวันในการที่จะแบบศึกษาหรือว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เขาอยากจะทำนะคะ แล้วก็เขาก็จะแปลช่วงเย็นไว้สำหรับสิ่งที่เขาอยากทำเช่นเดียวกันเหมือนชีวิตเขามันมีการวางแผนที่แบบค่อนข้างจะชัดเจนว่าเช้ากลางวันเย็นฉันควรจะทำอะไร แล้วเขาก็มีเป้าหมายที่มันค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าเขามีเป้าหมายเขาอยากจะทำอะไร พอมันมีเป้าหมายที่ชัดแล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่าอยากจะทำมันโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกกดดันด้วยเวลาหรือตารางเวลามากจนเกินไปนะคะ บางทีเริ่มแรกของการที่จะมาตื่นเช้าอาจจะต้องหาเป้าหมายในชีวิตที่เราอยากจะทำแล้วก็หาสล็อตเวลาที่มันทำได้ก็ทำมันในช่วงเช้านี่แหละค่ะ ก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เปลี่ยนความคิดของเราจริงๆ คือถ้าเราคิดว่าเรามีเวลา เราจะมีเวลา เราแค่ต้องควบคุมตัวเองเท่านั้น ควบคุมวินัยของตัวเอง ไม่ใช่ควบคุมเวลานะคะ เล่มนี้แนะนำเป็นเล่มที่อ่านแล้วตื่นเต้นแล้วก็อยากจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟัง ถ้าใครมีโอกาสหรือว่าพอมีกำลังทรัพย์นะคะ อยากให้ลองซื้อมาอ่านสักเล่มหนึ่ง หรือว่ายืมห้องสมุดก็ได้ หรือว่าใครที่มีเพื่อนอ่านแล้วไปยืมเขาก็ได้นะคะ เป็นหนังสือที่แบบเออแนะนำจริงๆสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลานะคะ เหมาะมากๆ แล้วก็แนะนำเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อ่านแล้วก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ ว่าเฮ้ยอ่านแล้วรู้สึกยังไงเออเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไง หรือว่าทดลองทำแล้วมันเปลี่ยนชีวิตเรายังไงบ้างนะคะ อยากจะฟังจริงๆเลยว่าเออคนที่เขาเอาไปปรับใช้จริงๆ นอกจากคุณคิมยูจินแล้วเนี่ยนะคะ มีใครที่ทำแล้ว work จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็มาแบ่งปันกันแล้วเผื่อเราจะมาทำ challenge ตื่นเช้ากันนะคะว่า challenge ตื่นเช้าหนึ่งเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้อ่านหนังสือมากขึ้นหรือเปล่า หรือว่าฟังพอดแคสต์มากขึ้นไหม หรือว่าได้เรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆในช่วงเช้าหรือเปล่านะคะ ก็อยากจะทำเหมือนกัน ถ้ามีคนสนใจนะคะ เราจะได้เริ่มกิจกรรมเหล่านี้พร้อมๆกันนะคะ เขาบอกว่าการที่ทำพร้อมๆกับเพื่อนเนี่ย มันก็อาจจะมี peer pressure นิดนึง แต่ว่ามันก็จะทำให้เรามีวินัยได้ดีขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครทำแล้วมาแบ่งปันกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Infinity นะคะ ใน Facebook Page หรือว่า Facebook Page ของ Keep Me Busy นะคะ หรือว่าใครเป็นสาย Blockdit ก็มาพูดคุยใน Blockdit ของ The Infinity ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็หวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟัง แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ